ระหว่างพัทยายูไนเต็ดเจ้าบ้านครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของจันทบุรี FC ครับมาดูรายนาม 11 ผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับวันนี้พัทยายูไนเต็ดครับมาในระบบ 4-4-2 ครับ สำหรับจันทบุรี FC ครับวันนี้มาในระบบ 3-5-2 ครับนำโดยผู้รักษาประตูหมายเลข 13 ครับณัฐพงษ์ขจรมาลีครับอยู่ในมาหน้าสำรองผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมเรียบร้อยครับ จันทบุรีครับเซตเกมจากซ้ายไปขวาครับ สิทธิโชควิ่งมาแล้วเปิดมาแล้วยิงยัดก่อนเลยครับมายังไม่ผ่านมือณัฐพงษ์ขจรมาลีครับปัดบอลออกไปได้เป็นจังหวะลุ้นครั้งแรกของทางเจ้าบ้านครับพัทยายูไนเต็ดได้ส่องก่อนครั้งแรกแล้วก็เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของเกมนี้ด้วยแหละครับก็ยังเชื่อมเกมกับเพื่อนได้ไม่ดีครับเอาละครับพลิกบอลได้สำหรับทางเทวาแทงมาทางขวาครับณัฐวุฒิด่านตะเวนเติมขึ้นไปแล้วแล้วเปิดมาหน้าปากประตูแล้ว เรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำครับของจันทบุรี FC ครับ และไม่ใช่ใครอื่นครับนายเทนปฏิพัฒน์คำสัตย์ละครับ โอ้แล้วเป็นการเติมเกมขึ้นมาของทางณัฐวุฒิด่านตะเวนแล้วเปิดไปพอดีครับแล้วเป็นปฏิพัฒน์ครับเข้ามาตัดก่อนที่ทางหรือจะยิงครับอเล็กฟาวิโอก็เข้ามาอยู่ในหน้าปากประตูแล้วคริสเตียนอเล็กก็ยังอยู่ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ สิทธิโชควิ่งมาแล้วยิงยัดเลยครับแล้วชนแล้วแปะไม่โดนแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหครับเป็นประตูตีเสมอแล้วครับสำหรับพัทยายูไนเต็ดครับภูฟ้าชื่นกลมรักครับทำประตูตีเสมอให้กับทีมครับ ฟรีคิกจังหวะนี้แหละครับแล้วเป็นสิทธิโชคเลือกยิงยัดก่อนแล้วแล้วบอลมันชนปัดมาชนคานแล้วก็โดนมาเข้าทางภูฟ้าเตะทีแรกไม่โดนเท้าขวาของเจ้าตัวยังปัดเข้าไปได้ครับบอลมาได้ครับบอล2แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเสมอกัน1-1ครับ ยายูไนเต็ดในการถ่ายทอดสดวันนี้ด้วยครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับจุติวันซินวาไหลย้อนกลับไปเซตกันใหม่ที่ทางนิติธรศรีประมาณครับ ที่ทางณัฐวัฒน์ เอาครับเติมเกมขึ้นมาแล้วเป็นทางพัทยาตัดบอลได้ครับ เติมมาที่สิทธิโชคครับจิ้มบอลไปแล้วหม่งคืนไปลึกเอาแล้วครับหลุดมาแล้วจูดิวานบิงเข้ามาแล้วจูดิวานยิงเรียบร้อยครับโอ้โหครับจูดิวานซินวาครับประตูที่13ของเจ้าตัวครับ ทำประตูออกนำในนาทีที่68ครับจูดิวานซินวา 1,252 ท่านครับขอบคุณแฟนๆทุกท่านครับที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมเกมแข่งขันในวันนี้ครับยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยอีก20นาทีครับมาลุยกันต่อทางขวาเอาแล้วครับมาที่ทาง สิทธิโชคครับเติมขึ้นมาสิทธิโชคพลิกเข้าขวาแล้วสิทธิโชค มาที่เลียวตะครับแม่เลียวตะยิงยัดติดกองหลังครับโกซุนกิครับมาดีเลย์จังหวะนี้ไว้ได้ครับ นะครับก็มีคะแนนมากกว่าพวกเขาอยู่เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นครับเอาละครับตัดบอลได้แล้วทิ้งมาปล่อยบอลตกอันตรายครับณัฐชัยศรีสุวรรณโอ้โหครับโอ้มงไม่ดีเองครับ เลียวตะเล่นอะไรอยู่ครับเอาละครับทิ้งบอลมาข้างบนก่อนครับ นิติธรศรีประมาณครับทิ้งบอลมาไกลๆก่อนเอาแล้วข้างบนยังมีจูดิวานวิ่งมากดดันด้วยแล้วจูดิวานชิงจังหวะจูดิวานเข้ามาในกรอบเขตโทษจูดิวานลักหลบ แล้วจูดิวานยิง เข้าประตูไปครับผู้ตัดสินปล่อยเป็นประตูครับจูดิวานซินวาครับ ทำประตูที่14ของตัวเองครับเป็นประตูที่3ให้กับพัทยายูไนเต็ดครับ ซินวาเขาวิ่งมาแล้วเข้ามา tackle สกลวัฒน์เสียหลักครับแล้วหลุดเดี่ยวแล้วเอื้อมมือมาติดมือแล้วยังเคลียร์ออกมาแล้วยิงเบาๆย้อนตัวเข้าประตูไปครับเป็นประตูที่3ปิดกล่องให้กับพัทยาครับโอ้จุติวาซินวาครับลงมาแล้วมีความขยันครับจังหวะนี้ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาเลยครับพัทยายูไนเต็ด3จันทบุรี FC 1ครับโอ้แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาไปเลยครับ เป็นทางพัทยานี่แต่เจ้าบ้านครับ พลิกขึ้นมาเอาชนะ จันทบุรี FC ในสกอร์3-1ครับจากการทำประตูของปฏิพัฒน์ คำสัตย์ก่อนนาทีที่19ครับจันทบุรีออกนำก่อน